สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้มาดูคำพันธุ์ ผัดพริกแกงค่ะ หมูสับผัดพริกแกงค่ะ FC ค่ะ แซ่บเลยได้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ ให้หมูสุกก่อนนะคะนี่ค่ะ นำหมูผัดพริกแกงให้หมูสุกก่อน นี่ค่ะ FC ค่ะ หมูสับผัดพริกแกงอร่อยมากเลยค่ะดูหน้าตาค่ะ ทีนี้เราจะปรุงรสนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนโต๊ะ ตัดกับความขมของดอกแคค่ะ ผงชูรส เกลือ1ช้อนชา ซอสหอยค่ะ ซอสหอยใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ1ช้อนโต๊ะ พริกแดงสดค่ะ นี่ค่ะผสมคลุกเข้ากัน แซ่บเลยด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ดอกแคก็ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ นี่ค่ะ น่าอร่อย สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่พริกลูกโดดลงไปค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ หมูสับผัดพริกแกง ดอกแคค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ โรยหน้าด้วยพริกแห้งทอด นี่ค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สุกแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ได้หนึ่งถาดใหญ่เลยค่ะ หมูสับผัดพริกแกงดอกแคค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เครื่องปรุงจะมีพริกแกง พริกแกง2 ขีดค่ะ FC ค่ะ หมูสับครูอำพันธ์4 ขีดนะคะ แล้วก็จะมีดอกแค ดอกแค มีดอกแค มีพริกแห้งทอด เต้าเจี้ยว1ช้อนโต๊ะ ซอสหอย2ช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด 150 มิลลิลิตรนะคะ 150 มิลลิลิตร ผงชูรส1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ จะได้ตัดรสดอกแค อร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ หมูสับผัดพริกแกงดอกแคค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกับครูอำพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ